สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ใกล้ตัวเราทุกคนนะคะ อนาคตระบบสาธารณสุขไทยค่ะ เรามีทั้งข้อมูลรายงาน แล้วก็มุมมองจากผู้เชี่ยวชาญที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เป้าหมายก็คืออยากจะมาดูกันว่า เอ๊ะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้น มีความท้าทายอะไรบ้าง แล้วก็มีโอกาสอะไรใหม่ ๆ รออยู่ค่ะ
ครับ คือจากข้อมูลที่มีเนี่ยทำให้เห็นภาพชัดเจนเลยนะครับว่า ระบบสาธารณสุขของเรากำลังเผชิญความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลย อย่างแรกเลยคือสังคมผู้สูงอายุที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คาดว่าอีกสัก 14 ปีข้างหน้าเนี่ยเกือบ 30%จะเป็นผู้สูงอายุนะครับ
หูเกือบ1 ใน 3เลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็อีกประเด็นใหญ่คือโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ NCDs พวกเบาหวานความดันหัวใจเลยพวกนี้ อันนี้เป็นสาเหตุการเสียชีวิตของคนไทยแบบว่าสูงถึง 77%เลยทีเดียว
77%เหรอคะ เยอะมาก
ครับ มันก็เลยทำให้ความต้องการบริการสุขภาพแล้วก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันสูงขึ้นมากๆเลย สวนทางกับข้อจำกัดที่เรามีทั้งเรื่องงบประมาณแล้วก็บุคลากรด้วยครับ
ฟังดูเป็นความท้าทายที่หนักหน่วงจริง ๆ นะคะ แต่เหมือนกับว่าวิกฤตโควิด -19 ที่ผ่านมาเนี่ยก็ให้บทเรียนเราเยอะเหมือนกัน เราได้เรียนรู้อะไรจากตรงนั้นบ้างคะที่พอจะเป็นโอกาสได้
โควิด -19 นี่ต้องบอกว่าเป็นตัวเร่งสำคัญเลยครับทำให้เกิดการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลแบบก้าวกระโดดจริง ๆ อย่างพวกการแพทย์ทางไกล telemedicine ที่เราคุยกันผ่านออนไลน์ หรือมีแพลตฟอร์มสุขภาพต่าง
ค่ะ ที่ปรึกษาหมอออนไลน์อะไรแบบนั้น
ๆ ใช่ครับ หรือการดูแลผู้ป่วยที่บ้าน Home Isolation ดูแลในชุมชน Community Isolation มันเกิดโมเดลบริการใหม่ๆ ขึ้นมาเยอะมาก ความร่วมมือระหว่างหน่วยงานก็ดีขึ้นด้วยนะครับ ประชาชนเองก็หันมาสนใจสุขภาพมากขึ้น แล้วก็ยอมรับเทคโนโลยีใหม่ๆ มากขึ้นด้วย
อืม อืม ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันนะครับ มันก็เผยจุดอ่อนให้เห็นเหมือนกัน เช่น การจัดการบริการปฐมภูมิในเมืองใหญ่ ๆ โดยเฉพาะกรุงเทพเนี่ยก็ยังเป็นโจทย์อยู่ แล้วก็เรื่องที่เรายังต้องพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศค่อนข้างเยอะครับ
ก็นับว่าเป็นทั้งบทเรียนแล้วก็โอกาสนะคะ ทีนี้ถ้ามองไปข้างหน้า ภาพอนาคตที่เราอยากเห็น ที่ในรายงานพูดถึงว่าประชาชนเป็นศูนย์กลางหรือ people centric เนี่ยค่ะ มันหมายถึงอะไรคะ ต่างจากเดิมยังไง
ครับ หลักๆ เลยก็คือการเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนโฟกัสครับ จากเดิมที่เราอาจจะเน้นที่ตัวระบบหรือผู้ให้บริการเป็นหลักเนี่ย ก็มาเป็นการให้ความสำคัญกับผู้ป่วย ประชาชนเป็นศูนย์กลางจริง ๆ เน้นเรื่องการส่งเสริมสุขภาพ การป้องกันโรคมากขึ้น ไม่ใช่รอให้ป่วยก่อนแล้วค่อยรักษา
ค่ะ คือเน้นป้องกันไว้ก่อน
ใช่ครับ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยให้เข้าถึงบริการได้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น อย่าง telemedicine ที่ว่าไป แล้วก็มีอีกแนวคิดที่น่าสนใจคือ บริการสุขภาพที่เน้นคุณค่าหรือ value based healthcare
อ๋อ value based healthcare อันนี้คือยังไงคะ
คือไม่ได้เน้นแค่ปริมาณการให้บริการอย่างเดียวนะครับ แต่จะมุ่งเน้นไปที่ผลลัพธ์สุขภาพที่ดีของผู้ป่วยจริง ๆ ภายใต้ต้นทุนที่เหมาะสม
หมายถึงว่ารักษาแล้วต้องดีขึ้นจริง ๆ วัดผลได้ คุ้มค่ากับที่จ่ายไป
ประมาณนั้นเลยครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ท้าทายในการวัดผลอยู่เหมือนกัน แต่ก็เป็นทิศทางที่สำคัญ นอกจากนี้ก็ยังมีการพูดถึงการกระจายอำนาจให้ท้องถิ่น หรืออปท เข้ามามีบทบาทมากขึ้น
ให้ท้องถิ่นจัดการสุขภาพในพื้นที่ตัวเอง
ครับ แล้วก็ให้เขตสุขภาพทั้ง 12 เขตทำงานเชื่อมโยงกัน เป็นเครือข่ายให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย
พอเห็นภาพระบบที่ตอบโจทย์มากขึ้นนะคะ แต่การจะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ยเรื่องกำลังคน บุคลากรทางการแพทย์สำคัญมากเลย มีแผนรับมือหรือพัฒนาคนของเรายังไงบ้างคะ
โอ้เรื่องคนนี้สำคัญสุดๆ เลยครับ ต้องพัฒนาทักษะบุคลากรให้รองรับการเปลี่ยนแปลงให้ได้ ทั้งทักษะดิจิทัลที่จำเป็นมากขึ้น แล้วก็ทักษะใหม่ๆ เฉพาะทาง เช่นที่ปรึกษาพันธุกรรม หรือ genetic consultant สำหรับเทคโนโลยี genomics ที่มาแรงมาก
ค่ะ พวกถอดยีนอะไรแบบนี้
ๆ ครับ หรือบุคลากรสำหรับ CAR T-cell ที่เป็นเทคโนโลยีรักษามะเร็งแบบใหม่ แล้วก็ต้องมีระบบสร้างแรงจูงใจด้วย ทำยังไงให้คนเก่งๆ อยากอยู่ทำงานในระบบต่อไป มีข้อเสนออย่างเช่น ตั้งกรมพยาบาลขึ้นมาดูแลโดยตรง หรืออาจจะต้องมีรูปแบบการจ้างงานที่ยืดหยุ่นขึ้น
อ๋อ แบบ gig worker ในวงการแพทย์เหรอคะ
ใช่ครับ อาจจะเป็น Fluid หรือ Gig Workforce มากขึ้น แล้วก็ต้องบูรณาการแพทย์แผนไทย หรือบุคลากรอื่นๆ เข้ามาในระบบให้มากขึ้นด้วยครับ
น่าสนใจค่ะ แล้วเรื่องที่ประเทศไทยเราอยากจะเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์หรือ medical hub ล่ะคะ มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงนะครับ ถ้าเราสามารถพัฒนาต่อยอดจากจุดแข็งที่เรามีอยู่แล้ว ทั้งเรื่องคุณภาพบริการ บุคลากรฝีมือหมอไทยพยาบาลไทยนี่เก่งอยู่แล้ว
ค่ะ อันนี้เป็นที่ยอมรับ
สร้างความเชื่อมโยงในห่วงโซ่คุณค่าทั้งหมด ตั้งแต่ผลิตยา วิจัยไปจนถึงบริการ อันนี้ก็จะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และก็สร้างความมั่นคงด้านสุขภาพให้ประเทศได้จริง ๆ ครับ
สรุปแล้วนะคะ อนาคตสาธารณสุขไทยเนี่ยมีทั้งความท้าทายใหญ่ ๆ รออยู่ แต่ก็มีโอกาส มีศักยภาพที่จะพัฒนาก้าวกระโดดไปได้เหมือนกัน โดยต้องอาศัยการปรับเปลี่ยนวิธีคิด การนำเทคโนโลยีมาใช้อย่างชาญฉลาด การบริหารจัดการกำลังคนให้มีประสิทธิภาพ และที่สำคัญที่สุดคือการยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางจริง ๆ นะคะ
ถูกต้องเลยครับ หัวใจสำคัญคือการเรียนรู้จากบทเรียนในอดีต โดยเฉพาะจากโควิด-19 นี่แหละครับ ต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เพื่อให้ระบบสาธารณสุขไทยเรามีความยืดหยุ่น พร้อมรับมือวิกฤตต่างๆ ได้ แล้วก็สร้างความเท่าเทียม ดูแลสุขภาพ ความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนได้อย่างแท้จริงครับ
ค่ะ ก็น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ สุดท้ายนี้อาจจะขอทิ้งท้ายเป็นคำถามให้ผู้ฟังได้ลองคิดตามกันดูนะคะว่า ในยุคที่เทคโนโลยีสุขภาพส่วนบุคคลมันเข้าถึงง่ายขึ้นเรื่อย ๆ เรามีข้อมูลสุขภาพในมือมากขึ้นเนี่ย ความสัมพันธ์ระหว่างตัวเรากับระบบสาธารณสุขแบบเดิม ๆ มันจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหน แล้วในทศวรรษหน้า เราอยากจะมีบทบาทหรือมีส่วนร่วมในการดูแลสุขภาพของตัวเองมากน้อยแค่ไหนกันคะ